สวีดัสสวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับ นี่วันนี้มา สั่งเดอะแหลมครับผม เดอะแหลมมาปลาไหลหลาย มาลองกันมาครับ สิมีบ่ปลาไหล ลุยเลย บริลา อย่างแรก เงียบตกหอดพื้น หวังว่าสิมีปลาไหลครับ สางนี่แห้ง ว่างหนึ่งแรงว่าหัน โอ้โหคือมีหินเนาะ มีปลาไหลบ่มีหิน ลองเสี่ยงมันครับ ไปขอใส่กันพี่น้อง เราก็ถ่ายครับผม คือว่าเนาะสาง ไม่อย่างไรพี่น้องเป็นหินครับ สางเป็นหิน ไม่มั่นใจเลยครับ มือนี้ ถ้าได้ใส่แล้วก็ลองมึง หาเที่ยวฟุกได้ปลาดุก ไปลาบจักตัว ร้อยหก สิบกว่าหลัง ไปเข้ามานี่ สางนี่ละ แต่มาลุ้นกันมื้อเช้า ไป สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ฝนตกบักแห้งเลยครับผม โอ้โหฝนตกอย่างแห้ง คือแรกของปีสำหรับวานนี่ น้ำก็ บ่ขึ้นหรอก โอ้โหหลังนั้นจมอาญะ พี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหลังนี้ก่อน ที่หลังนั้นโฟมก็บ่เห็นครับ หลังที่ซื้อนั้นโฟมก็บ่เห็น โอ้โหหลังนี้ไหม ดึงจมคักแก กบเขียดห้องเต็มทงอยู่ พี่น้อง ฝนแห้งไหล ยินเสียงกบบ่ครับ อยู่ปะเนาะ ดึงมาง่ายแต่ อู้อยู่ อู้ยตัวสวย ตัวสวยครับผม ปลาไหลไม่เหลือ ไม้แบบนี้ ตัวกว้างตีสาม กบห้องเต็มทงเลย ฝนตกน้ำก็ขึ้นน้อยนึงเลย งามแต่พี่น้องปลาไหลไหม ถือยังกินเลย กระปูกิน เรียบร้อยครับหนึ่งหลัง ไป ตรงนี้ไม่มีอะไร ปลาไหลบ่ไหลหรอ น้ำขึ้นมาหลายเติบอยู่ พี่น้อง ลุ้นไปน้ำกันครับผม ไม่โดน มันเอียงตอดขาคือปวด หมดเลย ถือแล้วครับเนี่ย มันไหลก็สีน้อยแต่ ขอเจ็บก่อนพี่น้อง ทั้งกบทั้งเขียด ห้องเต็มทงเลย ปีนี้บ่ท่านได้ไข่อยู่หรอวะกบ อึ๊ะ อีหยังบ่ได้ตอดขาผม สองเที่ยเหรอ แม่งอีหยังบ่นี่ ยังแตนเด้อ เอาไปอยู่ในเกือบเลี้ยงเลยเนาะ โอ้กบห้องหลายครับพี่น้อง หลังหนึ่งหายครับ หลังหนึ่งก็สองหลัง โอ้หลังเดียว ปื๊ดดึงจมครับแต่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ โอ้ยหลังสุดท้ายทำจีนี่ โอ้ยใส่หลังเดียวเนื้อหมองนี้ นี่ครับมึง มึงโฟม มึงโฟมกับผม โอ้ยว่าหลุดเด้อ แต่ละ คำหาสายบ่เห็น บ่เห็นหอดปลา อุ้ยอยู่อยู่ อยู่อยู่ครับผม นี่ ตายเรียบร้อย ไอ้ไหลเหมือนเดิม ผมจมมับ โอ้ยถือจอกิน อีกแล้ว พี่น้อง มึงปลาไหลเข้าไหมถือจอกินหมด เอากินได้เก้าแล้วครับ สร้างนี่ได้สองครับผม ไป ปลาปลาไหลอยู่นี่ เรียบร้อย ฝนตกแห้ง โอ้มีน้ำเลยครับน้ำได้แหลมไหม โอ้ตัวหลุ่นเดียวกันเลยปลาไหล ไม่ใช่ปานไหนก็ตัวเท้า พี่น้อง สองแต้ม โอ้ยเหมือนมัน ปวกปูแล้วครับนี่ ต้องเป็นปูแล้วครับไม่กินเลย พอได้ไปขัวเติมกัน พอดีมูที่ใส่ไปมีคนมาเอาไปเหรอ ใส่ไปหลายๆ เจ้ามาขอซื้อไป หาไปเพิ่ม โอ้เมืองพี่น้องน้ำในห้วย น้ำในห้วยเพิ่มขึ้นมาหลายเลย มันตกเมื่อคืนนี่ตกแห้งคักอยู่เป็นชั่วโมงไปละ เข่ากันที่ซุ่มอยู่หรอวะ ตกมาอีกต่อกันจัก สามสี่มื้อก็คือสิ ได้เกี่ยวอยู่ดอกเข่าปีนี้ คิดเมื่อเอาโลดกบกำลังสีห้องไข่ กบกำลังสีไข่เดือนกันยาเหรอพี่น้องบ้านผม มันแรงไข่หลีครับปีนี้ หาอยู่หากินกับลำบากตีละพี่น้องครับ เดี๋ยวใส่น้ำสางเอาสะอันห้วยนี่แห้งเบิดเลยครับใส่บ่ได้เด้ พี่กายนี่โอ้ยเขาใส่ห้วยนี่มวนมาสั่น ปลาดุกมีตัวงาม ไปขอบคุณหลายๆพี่น้อง สองตัว ก็เลยไปผัดครับผม มันติคือติเป็นเหมือนเหมือนมาอีกเหรอ ฝน เดินไม่คลิปนะขอบคุณหลายๆครับ